โรงเรียนบ้านบะใหญ่ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนค่าง หมู่ที่ 7 ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 138 คน เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนสีขาว บรรยากาศสีเขียว สะอาดงามตา อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รับผิดชอบ รอบรู้ ดูดี มีน้ำใจ พูดจาไพเราะ โรงเรียนบ้านบะใหญ่ มีรูปแบบการบริหารงาน โดยการใช้ บะใหญ่นิวโมเดล ในการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย โดยมีปัจจัยนำเข้าดังนี้ การระดมสมอง การวิเคราะห์ข้อมูล การให้ผล เกิดทัศนคติ และสิ่งใหม่เกิดขึ้น โดยใช้กระบวนการ PDCA ส่งผลให้เกิดเครือข่าย การแลกเปลี่ยน จนมาถึงการพัฒนาทั้งระบบดังนี้ จุดเด่นด้านฝ่ายวิชาการ โรงเรียนบ้านบะใหญ่ ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และได้ตระหนักพร้อมทั้งให้ความสำคัญในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ในการพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยเข้าร่วมโครงการแกนนำกิจกรรมจิตศึกษา โดยมีนวัตกรรมการบริหารงานที่เป็นรูปธรรม โดยการเข้าร่วมโครงการพาน้องกลับมาเรียน ส่งผลให้นักเรียนที่ออกกลางคันได้กลับเข้ามาเรียนในระบบอีกครั้ง ผลงานวิชาการของโรงเรียนได้รับรางวัลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ระดับดีเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ IQA Award ระดับชมเชยประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก รางวัลสถานศึกษาสีขาว เข้าร่วมแสดงผลงานนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา IFTE โรงเรียนแกนนำจิตศึกษา โรงเรียนสุจริต และโรงเรียนคุณธรรม ด้านครูผู้สอน ครูได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา IFTE และ Best Practice ครูผู้สอนดีเด่นด้านดนตรี ด้านนักเรียน เข้าร่วมแข่งขันประกวดการคัดลายมือ ร้องเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงสากล วงดนตรีสากล กิจกรรมสภานักเรียน ฝ่ายบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านบะใหญ่ มีการวางแผนกำหนดงาน โครงการงบประมาณ แผนปฏิบัติงาน ด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีการจัดบรรยากาศภายในอาคารเรียน ตกแต่งห้องเรียนอย่างสวยงาม เป็นระเบียบ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยในปี 2565 โรงเรียนมีเครือข่ายการทำงานได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ สถานีตำรวจภูธรอุดมทรัพย์ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งยังมีเครือข่ายการทำงานร่วมกับชุมชน อาทิเช่น กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การทำงานร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอุดมทรัพย์ อบรมการสวมหมวกกันน็อก การมาให้คำแนะนำในการขับขี่และตรวจสภาพรถจักรยานยนต์ของนักเรียน ตำรวจจราจรมาให้บริการ พานักเรียนข้ามถนนในช่วงเย็น การทำงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ อบรมการลอยตัวป้องกันการจมน้ำ เข้าร่วมปลูกต้นไม้โครงการถนนสวย เข้าร่วมกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลอุดมทรัพย์ ฝ่ายบุคคล โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเอง จนได้รับรางวัลครูดีเด่น 2 ปีซ้อน มีการประเมินการเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย ประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง โครงการศึกษาดูงานนอกสถานที่ ครูมีนวัตกรรมในชั้นเรียน มีวิจัยในชั้นเรียน และแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชาที่สอน ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการบริหารจัดการงบประมาณ โรงเรียนดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ โดยมีโครงการที่สนองนโยบายของเขตพื้นที่และโรงเรียน โรงเรียนมีโครงการที่เด่นดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปี 2566 โครงการโรงเรียนสุจริต สถานศึกษาสีขาวรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ออนไลน์ ระดับดีเยี่ยม ได้รับคะแนน 99.68 เรียนบ้านบะใหญ่มีความมุ่งมั่น พัฒนาด้านผู้เรียนให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองตรงตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างแท้จริง